มีหลายๆคนถามมาครับว่าจะเริ่มทำดอกมังคุดได้แล้วยัง เดี๋ยวเบียร์จะแนะนำให้นะครับว่าทำดอกมังคุดด้วยมีเฮนั้นเริ่มทำเมื่อไหร่นะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมสวนของพี่น้อยพี่นัทนะครับ ที่กำลังได้ใบชุดที่สองครับผม ต้นมังคุดจากสวนพี่น้อยพี่นัทนะครับ ตอนนี้ใบสวยมาก การทำใบนะครับใช้มีเฮสูตรหลักสูตรหนึ่งผสมอัตราส่วนหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร หรือ ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ฉีดพ่นใบลำต้นและลงดินรอบโคนใต้ทรงพุ่มให้เปียกชุ่มนะครับ ทุกๆ สิบถึงสิบห้า วัน รดน้ำก่อนฉีดหรือถ้าดินเปียกอยู่แล้วก็ฉีดได้เลยนะครับ ใช้ฉีดทำใบ สองชุดด้วยกันนะครับ จนกระทั่งใบชุดที่สองเข้าเพสลาดนะครับ ที่เห็นในคลิปนี้จะเป็นใบชุดที่สองนะครับ เพิ่งแตกยอดแตกใบออกมา ซึ่งโดยปกติแล้วทางภาคตะวันออกเนี่ยใบชุดที่สองจะเสร็จก็จะประมาณเดือนตุลาพฤศจิกายนนะครับ เมื่อใบชุดที่สองเข้าเพสลาดแล้วนะครับ ก็ให้เตรียมการทำดอก โดยการตัดหญ้าให้เตียนนะครับ การรดน้ำให้น้อยลง โดยรดน้ำทุกๆ ห้า วันนะครับ สิบถึงสิบห้า นาทีต่อครั้งก็พอ และให้หยุดการใช้มีเฮสูตรหลักสูตรหนึ่งนะครับ ให้หยุดไปเลย เปลี่ยนใช้เป็นมีเฮสูตรส่งเสริมการออกดอก หรือมีเฮสูตรสามแทนนะครับ โดยการผสมในอัตราส่วน หนึ่ง ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร ยี่สิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตร หรือ สองร้อย ซีซีต่อน้ำสองร้อย ลิตรนะครับ ฉีดพ่นใบลำต้น ลงดินรอบโคนใต้ทรงพุ่ม หลังรดน้ำหรือถ้าดินเปียกฉีดได้เลย ทุกๆ สิบ วันนะครับ ฉีดไปจนกระทั่งออกดอก ดอกกลมนะครับ พอดอกกลมแล้วเนี่ยก็ให้หยุดการฉีดมีเฮสูตรสาม แล้วก็เปลี่ยนเป็นการใช้มีเฮสูตรหลักสูตรหนึ่งบวกกับมีเฮสูตรขยายขนาดผลสูตรสี่ ผสมพร้อมกันเพื่อเตรียมในการเลี้ยงผลต่อไปครับ เตรียมใบให้พร้อมนะครับ อีกไม่นานก็จะถึงฤดูการทำดอกกันอีกแล้วครับ